ทุกคน จำได้บ่ที่ว่าอ้ายแกดเลาสั่งว่าอยากกินหมากลองกองแล้วก็หมากดินจี่เนาะพี่น้อง บ่าวหน๋อยกะไปซื้อไว้อยู่ตลาดเนาะ กะมื้อนี้มีโอกาสก็เลยเอาไปให้เลาเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกัน แม่นนี่ แนวนี้
มาอีกเด้อมื้ออื่นหั่น
ฮะ
มาอีกแน่
ได้ จะสิเอาหยังมื้ออื่นสิเอามาฝาก อยากได้หยังแน่
ของข่อยอยากแต่หมากอันนั้นนะ หมากทรงดองกอง
หมากลองกองหั่นบ่
เออ อยู่บ้านจะมีบ่
โอ้ มันก็มีอยู่ปากเซพุ้นติ หมากลองกองก็เอาอีหยังอีก
อันนั้นได้ลุงกับหมากอันนั้น หมากอีหยังเราบ่จักชื่อมัน หมากดินจี่
หมากดินจี่
เออ คันบ่อยู่เซบ่
อ๋อ แอปเปิ้ลได้เอาบ่
เอาเด้อเฮ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้บ่าวหน๋อยดีใจ โอ้ ตื่นเต้นแฮง ของที่บ่าวหน๋อยซื้อมาเนาะ เกียมไว้นี่ มะขามเนาะ แล้วกะอันนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เฮ้ย อันนี้หมากลองกองเด้อ กะแบ่งกันทีละหน่อยเนาะ แนวละหน่อย แอปเปิ้ล หมากดินจี่เนาะ <laughs> เกียมไว้เนาะ เพราะว่าตาแกดหั่นมีสายรายงานมา <laughs> เอาอย่างนี้ว่าเลาย่างมาแถวใกล้ๆบ้านบ่าวหน๋อยนี่แหละ แถวบ้านอันนั้น บ้านโคกนี่แหละ ประมาณนี้ แถวนี้ บ่าวหน๋อยสิขี่ออกไปนอกทางเนาะ ดีใจแฮงพี่น้อง นี่บ่าวหน๋อยเตรียมไว้เนาะ หลายชนิดเนาะ หมากไม้เฮา ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าสิเห็นเลาอยู่บ่ เขาเจ้าว่าอยู่บ้านข้างหน้านี่แหละ เขาเจ้าเห็นเลาย่างกายหน้าบ้านเขาเนาะ บ่าวหน๋อยก็เลยไปเลยซะมื้อนี้ ของเต็มกะต่าพี่น้อง ไปเบิ่ง นี่เนาะ สายสืบเฮาก็แม่นผู้นี้เนาะ สบายดีบ่าวอี เพิ่น เจ้าเห็นเลาย่างกายหน้าบ้านเจ้าบ่ แม่น โอ้ เพิ่นก็เลยโทรให้บ่าวหน๋อยมาเนาะ ก็เลยมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวหน๋อยซื้อแนว ซื้อหมากไม้นี่แหละไว้ ก็ว่าสิเอาไปให้เลา แต่ก็บ่ฮู้ว่าเลาอยู่ไสเนาะ บ่าวหน๋อยก็เลยบ่ได้เอาไปให้นะ มื้อนี้เห็นโตเลาแหละ โอ้ ข้างหน้าพุ้น ไปพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอิ้นเอาเบิ่ง เลาบ่เห็น เอาไปจำๆโตเลยพี่น้องเอ้ย ไปสิ อยากให้มาถ่ายเนาะ อ้ายแกด เลาอยากให้เฮาอยู่บ่จักนี่ เอาเงินไป 20 นี่ เอา อ้ายแกด ฮะ โอ้ย แล้วคือบ่ว่ากับเฮา <laughs> เออส่องลองกองอย่าพาวเจ้าอย่าพาวเอาเลย สบายดีพี่น้องก่อน
สบายสบายดีเด้อ
นุ่มน้ำนุ่มน้ำแบบนึง เออ ว่าเจ้า สิย่างไม่ใช่เจ้าขึ้นย่างกับคืนเลย
ก็สิย่างเมื่อบนโคกคุณย่างไปพุ่น ก็เคียบว่าหั่น
อย่าพาเด้อโอ้มีหลายอย่างข่อยเอามาให้เจ้าข่อยซื้อมาโดยเฉพาะ
เออให้ข่อย
เจ้าจื้อข่อยอยู่บ่
จื้อเจ้าอยู่ดอก
เอาแนบหน้าข่อยกันตี้ข่อยซื้อยัง
บ่จักคือกัน
<laughs> ข่อยซื้อน้อยเด้ออย่าพา เดี๋ยวเจ้าได้เจ้าสิย่างไปเด้อบ่นี่
บ่สิย่างไปพุ่นนะ
บ่พาเด้อ เจ้าน้อยข่อยจะเอาให้เจ้าบ้านเลย
มันหมอรับหมอรับมันก็รับอยู่บ่ล่ะหมอรับ
บ่ข่อยว่าเจ้าข่อยสิพาเจ้าเมื่อไปกินข้าวอยู่เฮือนข่อยไกลๆนี่
บ่ข่อยบ่ไปดอก
ฮะ
บ่ข่อยสิเมื่อพักแป้งพุ่น
โอ้ จะยะเนาะ
มื้อนะข่อยสิไปนั่งอยู่แถวบ้านดุยพุ่น
บ่ เดี๋ยวข่อยเอา
จะซื้อมาแต่เซบ่นี่
ข่อยซื้อไว้หลายมื้อเลยข่อยว่าสิเอาไปให้เจ้า
มาข่อยสิไปกินเฮ้ยเอาให้ข่อยซะ
โอ้ดมอีก เดี๋ยวก่อนข่อยอยากถ่ายเจ้าเฮิงจ้อยให้เจ้าจะสิไปเด้อ
โอ้เตรียมก่อนนะกับไปเบิ่งก่อน
ไปนั่งก่อนไป
มาข่อยซะข่อยสิถือเอา
เดี๋ยว เอา ตัวนี้มายังเอาบอกก่อนนี่
ต
ตัวันี้
วนี้มาข้อแรก
เอ้ยโมเมนต์อันนั้นหมักดินจี
มาข่อยซะข่อยสิถือเอาเออข่อยขอบใจเด้อ
นี่เด้นี่อย่าพาเอาจะสิย่างไว้ใช้ละบัดนี้ ได้แล้วก็สิย่างมืออะเด้อนี่ตัวนี้หมักแอปเปิล
ขอเงินใบ10 ในที่ขอเงินใบ 5,000แน่
แล้วก็ ฮะ เอาไปหาพันเหรอ
เออ
เจ้าเศร้าเจ็บโดตีนเอ้าตีนเจ้า
เจ็บเอามาถ่ายข่อยอีกแน่
เจ้ายังจื้ออยู่เนาะตอนนั้นเนาะ
เออมีอยู่ของท่าบ่มีตัวมันเบิดล่ะ
บ่คือจังข่อยให้เจ้าเลยเบิ่งหั่น
ไปทิมล่ะ
เจ้าสิย่างไปใช้ข่อยย่างไปนำติ
เศร้าแน่เนาะมันเศร้าเนาะมันเศร้าเจ็บล่ะ
ใช่ฮะ ใครแน่เด้อบ่
เขาก็ไข้แน่
เดี๋ยวเขาสิให้ใบซ่าเจ้าข่อย เด้อ
จะบัจจะกะให้ใบเศร้าข่อยบ่
เออข่อยสิให้ใบซ่าเจ้าพุ่น เดี๋ยวจะสิเอาใบ50บ่
ของข่อยเลยเงินใบ50หั่นนะ
ใช้หมวกคั่นเด้อข่อยมีเสื้อให้เจ้าจะใส่เสื้อก่อน
บ่นะข่อยบ่อยากใส่
ใส่เสื้อก่อน ไปนั่งอยู่พุ่นก่อนไป
เคยเจ้าเบิ่งอยู่ไส
จะมีมีดบ่
โตทั่วโลกจะโคตรหมอลำเดือง
โอ้เราเอาไปใส่ธงเดียวเฮ้ย
ฮะ
ตัวนี้มาอีหยังนี่
หมอนะโตทั่วโลกจะโคตรหมอลำเดือง
สามสี่คน
โตกงจะโคตร
สอง
พอจะโคตรพอพญา พอนี่ล่ะ
พวกข้อดัง
จะไปเบิ่งเรื่องใดมา
พวกข้อดัง
ไปเบิ่งอยู่สะพาย พอจะโคตรพอ
ฮะ คอยนี่นะเอาหมากไม้ไปให้เรา
พญาจะโคตรพอแม่ได้ล่ะ
สอง คนหนึ่ง
คอย
โตบ่ได้โตทั่วโลกกะกะท่าอยู่บ่กะแปะ
ถ้าคือเจ้า
จะเอาเงินไปสร้างมาอ่างแล้วก็ ใช่เนาะ นี่
เออก็เอานะคันให้เอามาติ
เอาบ่ โอ้หมักใหม่ได้เนาะ ข่อยตั้งใจซื้อมาให้เจ้าโดยเฉพาะแต่ว่าเขาบ่
เอามาใบเสาหั่น
ฮะ
เอามาใบเสาข่อยสิเอาบ่ข่อยบ่ตัดดอกข่อยเจ็บข่อย
ตัดผมก่อนจะเอา โอ้ยสิเจ็บยังข่อยบ่แม่นสิได้ตัดเจ็บ
บ
ตัด่แล้วข่อยสิให้ใบชาเจ้า
ข่อยบ่ข่อยบ่ตัดดอกบ่นะ
เขาจะเอาเสือซะเอาใส่เสือแล้วข่อยสิให้ใบชาเจ้า
เอามาเอามา เอามาเอามาเอามา
เอาเสือก่อน
ใส่เสื้อบ่
นี่เด้อเสือประจำสองว่าน้อยดูเด้อนี่เจ้าห้ามแกะได้แหละ
บ่นะข่อยบ่ได้แกะดอกบัดนี้
เออ เจ้าหันหาตัวซื่อๆนั่นแหละ เอา
เอามาเอา
เอาแต่เสือนี่แหละ
เออเอาเอาที่เสือจากกะมานะบ่นะจากกะสิให้อยู่บ่ใบเสาข่อย
เออข่อยให้ใบชาเจ้าอยู่น่ะ
ใส่เสื้อก่อนดิ
เจ้าเคยเห็นข่อยบ่ให้เจ้าว่าผู้เทื่อข่อยก็ยังให้เจ้า
ใส่ถือทางอยู่บ่
ให้เด้อ
เอาใส่แมสนำกดติ
บ่นะ
นี่ กันโควิดข่อยซื้อมาใหม่ๆ
บ่นะบ่ข่อยบ่อยากใส่บ่นะ
ใส่คือข่อย
ใส่ไว้ก่อน
เออ
จังสิบ่
เออนี่ทางนี่ทางนี่
ใส่หมวกข่อยก่อน
เอา นี่ทางนี่เออมันมีหูข่อยนะ เออมันต้องแน่นี่
ต้องเด้อมันก็เจ็บเลยเนาะบ่
บ่เจ็บบ่เจ็บทางอย่างนี้ดิ
บ่นะบ่
บ่เจ็บ
ข่อยบ่เฮ็ดข่อยสิไปหาซื้อมีตัดทับแป้งมาตัดเอา มาไปซะเอ้ย
โอ้ยแกะเอานุ่งดีๆดิ โอ้สุดยอดด้วย น้อยน้อยบ่าวลาวเลยนี่เจ้าห้ามแกะเด้อ
พอ เออพอกับมีผู้เดียวแล้วเพิ่นสิไปพอหลายคนเนาะ
อืม
หมอลำเดืองหั่นนะ
เอาล่ำก่อนล่ำวันหนึ่ง
โอ้
ม้วนๆเด้อ
ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงลำคือหมอลำเดืองรับมันบ่
เออเอาผ้าเอาตึง
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงบ่ตึงกะยาแม่มันรับมวนไปบ่รับเดืองเฮาบัดนี้
พอน
บ่ได้ความบ่บัดนี้
พอน
เออฟ้าห้องท่วม
เออเอาไหมเอาไปเลย
<laughs> ดื่มหมดนะ
มาเด้อฟ้าห้องท่วมเออท่วมกะยาแม่มันมึงเด้อมาบ่รับสิรับให้ฟังมื้อนี้หั่น
ไปที่ไปกินข้าวเพื่อนของใกล้ๆ
บ่เอามา
เอานี่ก่อน
บ่นะข่อยอะไรเงี้ย
กับใส่ผ้าปิดปากก่อนข่อยจังแหงเงินจ้ะ ต้องเอาเงินมาแลกก่อนนะ เออ <laughs> มันใส่ไหนมา <laughs> เออ แบบนี้มันจะป้องกันโควิดเด้ เอานี่บ่
อืม
เอาแต่จะสิย่างไปเด้อบ่นี่
สิย่างไปพุ่น
เดี๋ยวสิไปป้าข่อยเด้อข่อยย่างไปนำได้บ่
กะไรเด้อเฮ้ย
ไปสิเอาย่างไปนำกันเนาะ
อืม
โอเคเนาะ
อืม
ไปจะอย่าทิมข่อยได้อวยพรข่อยไว้เลยดิ
บ่ได้ให้จะห้างให้จะมีเด้อให้จะรับให้จะรวยเด้อ
จะพาแต่ย่างข่อยจะพาย่างที่เขาก็บ่ให้จะเถื่อ
บ้าน จะอยู่ไส
นะถามนี่
นักถามนี่บ่
เอาพี่เบิด ถ่ายเอาแล้วก่อน อย่าพาย่างไปที่ไหนอู้ มาพี่ก่อน
บ่เป็นตาใส่เว้ยเนาะ
<laughs> แต่ใส่ก็บ่ต้องใส่ซะ <laughs> เจ้ามีแต่สิไปปลาข่อยนำหาเจ้าจนเมื่อย
บ่
ให้ข่อยย่างไปนำเด้อ
เออย่างไปกับไปเด้อเฮ้ย
ไปไปเด้อไปเมื่อบ้านข่อยเนี่ย ให้ข่อยย่างไปนำเนาะ
เออ พอกับมีผู้เดียวบ่หมอลำเดืองฮะ
ฮะ
พอกับมีผู้เดียวบ่หมอลำเดือง
บัด อันนั้นชาตุ้ยจะไปตุ้ยเหรอเมียติ้วจะไปใส่เดือน
บ่เห็นนะจะก็เห็นอยู่บ่แถวบ้านโคอีติว
บ่นะข่อยบ่เห็น
มันแต่พี่บ่ามีหญิงบ่
เห็นแต่เจ้านี่แหละ
พอจะคนมาหมอลำเดืองฮะ ฮะ
หมอลำเดืองบ้านไหน
หมอน้ำหมอลำเดืองมารับปีกายเนี่ยพอจะคนพอกับมีผู้เดียวบ่
เออน่าจะมีผู้เดียวล่ะมั้ง
แม่ได้ล่ะ
แม่บ่จักคือกัน
แม่พญาฮะโตโทโลกจะคนหมอลำเดือง
เจ้าคือถามก็ไปก็มาอยู่จันสิเป็นตลกวะ
บ่นะกูสิไปเป็นโตโทโลกกูสิไปหาลำคือหมอลำ
เอ
ไปเป็นโตโทโลกนำเขา
อเอ๊ะ มาพี่ ขอมีเพลงให้เจ้าเต้นอยู่ เพลงเจ้าเองเพลงสาวติวเต้นบ่
บ่นะเพลงก็แม่นได้เนาะเพลงเซาติว
ดังแห้งเลยตอนนี้ เออ
เซาผีบา
ติวเอ้ยติวอันนี้เขาห้อง ไปให้เขาไปย่างน้ำเนาะ เขาจะย่างไปส่งเจ้าหอดพุ่น เจ้าสิไปบ้านใดก็
โอ้ก็สิเมื่อคำแป้งนี่นะ
เขาจะย่างไปส่งเจ้าหอดคำแปงเด้อ จะห้ามถอดได้เสือเขาเด้อ
บ่ข่อยบ่ถอดดอก
เอายืนดีๆว่าเขาจะถ่ายเสือเจ้าหอนะ
บ่
ไปเลยพี่น้องเอ้ย เราบ่ว่าน้ำสับ
บ่
บ่เลยจะอยากหาอย่างเดียว
ได้เงินแล้ว
ได้เงินนะกันนี้เนาะ
เออ
เอออีกเลย <laughs> จักแล้วสิย่างไปใส่แต่ว่า เบิ่งเสือเด้อพี่น้องเอ้ยเสือบ่าวน้อยเองนะ เสือสองเนาะ มีหูนำ เอากันย่างไปเรื่อยๆเป็นกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยพี่น้อง วันนี้ได้หยั่วซื้อเป๊ปซี่ให้แล้วเนาะเราก็อยากอยู่มาเอาครับพี่ ถามมาเลย เอาเป๊ปซี่
อีต้นจะก็อีต้นข่อยอยู่บ่
มาก็อีต้นอยู่แล้วเนาะ
เอามา
ขอยังให้เจ้ากินข้าวกินน้ำพอแหละ
เอามา
เอายืนยิ้มดีๆก่อนบาทหนึ่งบ๊ายบาย
บ่นะบ่
เอาสัน เด่นโตอีดีเนาะเจ้าเนาะ ขอบใจในตี้
เพิ่นได้ขอบใจเด้อให้เจ้าห้างให้เจ้า
<laughs> เออ หน๋อยบ่าวลาวเด้อพี่น้องในทางลังเสือเนาะ อย่าสิย่างออกกลางเลยตี้ย่อยรถชนนะ
ตอนนี้ก็มา ตามชีวิตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ห่างไว้ เบิ่งคลิปเนาะว่าสิย่างไปฮอดไสวะ
มาสิเบิ่งว่าสิไปฮอดไส
เราสิเฮ็ดหยังแหน่
จะว่าเมื่อยว่าเจ้าย่าง
โย่โย่
ขึ้นบ่ลำรถน้ำข่อยนี่
อ๋อ ใช่แล้ว
เดี๋ยวก็ไปถ่าทางหน้าเด้อ
เอาขี่รถเราย่างเนาะเขาสิชนบ่กัน
จะเมื่อจะกับเมื่อบะ บะ
ฮะ
กับเมื่อบะ
เราอยากให้เราเมือบ้านเด้อเนาะเราบ่อยากให้เรามากับเราหั้นพี่น้อง เราเป็นแบบนี้เนาะ บ่อยากให้ย่างไปกับเลาบ่อยากให้ถ่ายเลา เราก็ย่างไปของเราเองเนาะ แต่ว่าเราใส่เสื้อเด้อพี่น้องใส่เสื้อหน๋อยบ่าวลาวเนาะ <laughs>
ไปเฮ็ดทางกันเด้อน้อยบ่าวลาวอยู่แล้ว
เออ ไปบอกเลาว่าบ่ให้แก้เด้อบ่ให้แก้จักหน่อยเลาก็แก้ดอกเลาร้อนเลา บ่มีเวียกเนาะมื้อนี้ <laughs>
ตามติดชีวิตหนึ่งมื้อ
เออ
หาเราสิไปไสเฮ็ดหยัง
<laughs> มีคนว่า FC เนาะ น้อยก็ผ้าสบงหลุด
<laughs> มีแต่คนรู้จัก
ไผเห็นก็ทักพี่น้องเพราะว่า
คนดัง
อยู่ในลาวนี่มีคนรู้จักเลาพออยากว่าทั่วเบิดเนาะ ไผก็รู้จักเลาในนามนักเลงใบซาวเนาะพี่น้อง
เขาเอิ้นก็บ่เว้านำเขาเนาะ
ว่านำเขาเจ้าแหน่ติเขาเอิ้น
FC เจ้าละหะ
เล่มบุญบัตรธรรมกับว่ามีน้ำเดืองก็บ่ได้ไปเสียนาหะบ่น้ำเดืองบ่
สิไปเชียร์อยู่ไส
เสียอยู่วัดธรรมเจ้าของอะเด้
คันเจ้าไปข้อยสิไปนำอยู่
นะตัวมันมีลำเดืองรับหั่นเนาะ
ข้อยสิไปบ่ได้ไปเชียร์กับข้อยข้อยก็สิไป
เสีย หยัง
เชียร์ลำเรื่องนั่นแหละ
เสียบ่รับหางเครื่องบ่
เออ
หางเครื่องก็สิบ่แม่นบ่รับบ่เนาะ
บ่จักแหล้ว
หมอรับหมอ บ่ได้หางเครื่องก็สิบ่แม่นหมอรับบ่เนาะกับหมอรับคือกันเบิดเนาะกันหน้าเบิดหมอรับ
หางเครื่องเขาก็มีแต่เต้นซื่อๆหมอลำเขาก็ลำ
หมอรับเขาก็รับในเนาะโซ่แต่คอนเสิร์ต
อืมไปเบิ่งขาขาวเขาเต้น
เสียหน้าฮ้านคือสิบึ้นบึ้นเลยเนาะบ่แน่ลำเดืองเฮ้ย
อืม
จะก็เคยเบิ่งบ่หมอลำเดืองอยู่เซ
เคยอยู่
รับมวนอยู่บ่ล่ะเขาเจ้าจ้างมาฮะ
โอ้เขาก็ว่าโอ๊ยฟ้าเอ๊ยฟ้าร้องท่วมบ่อยากท่วมก็อย่าแม่มันเขาลำแนวนี้
บ่ได้คนคือสิเต็มวัดเนาะคนน่ะมีคันมีลำเดืองนะ
เออ ข้อยอยากเห็นเจ้าเต้นตอนเขาลำเด้คือสิม่วนเนาะ
แต่เคยไปบ่บ้านหมอลำมานะคะแยะ
มันน่าขะแยง บ่เคยไป
คนเลยบ้านกับอีติว มานะคะแยะ
สาวติ้วจะบ้านใด
เขาติว
มีแต่ FC เจ้าเนาะ ผู้สาวมีแต่ผู้สาวเหาะใส่
จะเมื่อจะกับเมื่อบ้านจะพุ่นที
ข่อยไปส่งเจ้าอยู่ฮอดบันดุยนี่ข่อยก็เมื่อแหละ
อ๋อ
ไปส่งนำก็บ่ได้ แล้วข่อยสิขอใบซ่าของเขาเจ้าให้ นี่ๆๆขอแหน่หั่น FC เจ้า
FC เจ้าละฮะ
ขอใบซ่ากับเพิ่นแหน่
อ๋อ
เราหอมหมากไหม ไปพี่น้องก็สิมีส่ำนี้แหละเด้อคลิปนี้ ไปเราย่างไปตาม ธรรมชาติของเราเนาะ